สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้มาพบกันกับคุณครูอีกแล้วเนาะในชั่วโมงภาษาไทยนะคะของเราชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะเด็กๆวันนี้เนาะเราจะมาทบทวน นะคะเดี๋ยวเด็กๆดูเนาะว่าคุณครูจะทบทวนเรื่องอะไรนะคะแล้วเราจะทำแบบฝึกหัดในพว.ด้วยนะคะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์มาเลยนะลูกนะเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดพว.นะคะแล้วก็ดินสอให้พร้อมเลยนะคะลูกเอาล่ะมาดูเนาะเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะวันนี้ อ้าวมาทบทวนในเรื่องของคำพ้องกันนะคะในเรื่องของคำพ้องนะลูกเนาะ อ้าวเขาบอกความรู้เรื่องคำพ้อง เห็นไหมคะลูก คำพ้องคืออะไรคะ คำพ้องคือคำที่มีการเขียน นะหรือการอ่านที่ออกเสียงเหมือนกัน นะคะ คำพ้องคือคำที่มีการเขียนหรือการอ่านที่ออกเสียงเหมือนกัน อ้าวดูนะมันจะแบ่งออกเป็น2ชนิด นะคำพ้องแบ่งออกเป็น2ชนิด คือคำพ้องรูป และคำพ้องเสียงเห็นไหมคะ คำพ้องคือคำที่มีการเขียนหรือการอ่านที่ออกเสียงเหมือนกันเนาะแบ่งออกเป็น2ชนิดคือคำพ้องรูปและคำพ้องเสียง นะคะ เด็กๆมาดู นะ คำพ้องรูปก่อนเลยค่ะลูกนะคำพ้องรูปมันเป็นยังไงนะ ดูลักษณะของมันนะคะ มันเขียนเหมือนกันค่ะ คำพ้องรูปนะคำว่ารูปคือการเขียน นะเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายก็เป็นไงคะลูกต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นคำพ้องรูปคือเขียนเหมือนกันแต่อ่านและความหมายมันทำไมคะต่างกัน นะเอาดูชนิดต่อไป เป็นคำพ้องเสียงบ้าง ดูลักษณะของคำพ้องเสียง คืออ่านออกเสียงเหมือนกัน นะคะเพราะว่าคำว่าเสียง พ้องเสียง นะก็คืออ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกันความหมายก็เป็นยังไงคะลูกต่างกันด้วย นะนี่คือลักษณะของคำพ้องเสียง จะอ่านเหมือนกัน เขียนต่างกันความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะลูกเด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดพวมาเลยนะคะแล้วก็เตรียมดินสอให้เรียบร้อยเลยลูกนะเตรียมแบบฝึกหัดเปิดในหน้า105ค่ะ นะในหน้า105วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด นะคะ เด็กๆเรียบร้อยหรือยังคะพร้อมหรือยังลูก นะเปิดในหน้า105ในแบบฝึกหัดพวเล่มนี้นะคะ มาดูค่ะลูกในหน้า105จะเป็นข้อ4กับข้อ5นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดการทำ นะการเขียนคำที่มี คำพ้องเสียงก่อนนะวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดคำพ้องเสียงก่อนนะคะลูกนะเขาให้นักเรียนเขียนคำที่มีคำพ้องเสียงกับคำที่กำหนดให้ นะคะ แล้วให้อ่าน เนาะดูสิคำที่เขาให้มานะคะหาคำให้มันพ้องกับคำที่เขาขีดเส้นใต้ นะคะคำแรกเลยลูกปรากฏ เด็กๆก็ต้องหาคำที่มันออกเสียงเหมือนกับคำว่ากด ปรากฏ อะไรดีเนาะ อ้าวสะกดค่ะลูกนะ ปรากฏ กับคำว่าสะกดเห็นไหมคะคำว่ากด มันพ้องกันเนาะมันพ้องเสียงกัน คำที่เขาขีดเส้นใต้คำว่ากด เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะปรากฏกับคำว่าสะกด ต่อไปนะลูกคำว่าเกียจคร้านคำว่าเกียรติหาคำที่มันพ้องเสียงกับคำว่าเกียรติเห็นไหมคะเขาขีดเส้นใต้คำว่าเกียรติ น่าเกลียดเห็นไหมคะ น่าเกลียด คำว่าเกียรติคร้านกับน่าเกลียดเห็นไหมคะ เขียนเติมลงไปเลยนะคะลูก ต่อไปสมุดงาน เห็นไหมคะเขาขีดเส้นใต้คำว่าสมุด เราจะหาคำว่าอะไรดีเนาะ มหาสมุทรค่ะ เนาะสมุดงานกับมหาสมุทร เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปคำว่าหลงไหล หลงไหลเห็นไหมคะลูกเขาขีดเส้นใต้คำว่าไหล เอาอะไรดีเนาะ น้ำไหล นะคะน้ำไหล เห็นไหมคะลูกคำว่าไหล เสร็จแล้วดูต่อไปเลยเนาะคำว่าสู้รบ สู้รบ คำว่ารบเอาอะไรดี เคารพง่ายๆเนาะคำว่าเคารพเห็นไหมคะลูกรบ เนาะ คำที่เราเอามาเติมเด็กๆสังเกตดูนะคะเป็นคำพ้องเสียง พ้องกับคำที่เขาขีดเส้นใต้ให้เราเนาะ อ้าว เสร็จไหมคะเสร็จแล้วมาอ่านพร้อมกันเลยค่ะลูก นะอ่านพร้อมกันเนาะ ปรากฏ ปรากฏ สะกด สะกด เกียจคร้าน เกียจคร้าน น่าเกลียด น่าเกลียด ต่อไปนะคะ สมุดงาน สมุดงาน มหาสมุทร มหาสมุทร หลงไหล หลงไหล น้ำไหล น้ำไหล สู้รบ สู้รบ เคารพ เคารพ เห็นไหมคะลูกเนาะคำที่เรานำมาเติมนะเป็นคำพ้องเสียง นะคะมันออกเสียงเป็นไงคะลูก ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนเป็นไงคะต่างกันและความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะปรากฏสะกด เกียจคร้านน่าเกลียดสมุดงานมหาสมุทร หลงไหล น้ำไหล สู้รบเคารพ เห็นไหมคะลูกเด็กๆพอจะเข้าใจเนาะเอาละค่ะคงเสร็จแล้วนะลูกเดี๋ยวเราต่อข้อต่อไปเลยเนาะ อ้าว ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ ในข้อ5นะลูกนะในข้อ5หน้าเดียวกันนั่นแหละค่ะลูก นะในข้อ5เขาให้นักเรียนเติมคำพ้องเสียง นะคะให้เติมคำพ้องเสียงเหมือนกันนะลูกเนาะ ให้เป็นคำที่สมบูรณ์นะคะเขาให้คำมาที่ยังไม่สมบูรณ์ให้หาคำพ้องเสียงมาเติม นะลูกนะเอาดูแถวแรกนะคะแถวแรกเขาให้คำว่าละเล่นคำว่าเวลาคำว่าบุรีมานะ อ้าวแถวแรกจะเติมคำว่าการค่ะลูกนะ การเด็กๆเติมคำแรกเลยการละเล่น การละเล่น การละเล่นเห็นไหมคะกอารอการนะ คำที่สองการเวลาค่ะ กอารอการแต่เป็นลอลิงนะคะ ต่อไปคำที่สามอะไรคะลูก กาญจนบุรี นะคะ กาญจนบุรี เด็กๆเติมลงไปเลยนะลูกนะ การละเล่น การเวลา กาญจนบุรี นะคะ ต่อไปแถวที่สองเลยนะลูก ลูก ดวง อัด นะจะเติมคำว่าอะไรคะ จันค่ะลูกเนาะ ลูกจัน ลูกจันเห็นไหมคะเติมเลย ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ ต่อไปค่ะคำที่สาม อัศจรรย์ อัศจรรย์ ทันไหมคะลูก ลูกจันทร์ดวงจันทร์ อัศจรรย์ นะคะ ต่อไปแถวที่สามนะลูก ก็ให้คำว่าชาติคำว่าเก๋งคำว่าน้ำต้นไม้ เติมคำว่าอะไรคะลูก รสค่ะ รสชาติ ต่อไปอะไรเก๋ง รถเก๋ง ต่อไปค่ะ รดน้ำต้นไม้ เนาะแถวที่สามนี้จะไม่ค่อยยากเนาะจะไม่ยากเลยนะรสชาติรถเก๋งรดน้ำต้นไม้ เสร็จเนาะต่อไปแถวที่สี่ค่ะลูกเขาให้คำว่าโอคำว่าอาคำว่าผัก ให้เติมคำว่าอะไรคะลูก กาด นะคำแรกโอกาส คำที่สองอาอะไรคะลูก อากาศ คำที่สาม ผักกาดค่ะเห็นไหมคะ โอกาสอากาศผักกาด เนาะเติมคำว่ากาดนะอ่านออกเสียงเป็นไงคะลูก เหมือนกันคำว่ากาด แต่ทำไมคะเขียนเป็นไงลูก ต่างกันและความหมายก็ต่างกันด้วย นะ ต่อไปแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าเขาให้คำว่าพระเจ้า คุณ ไม่ แล้วก็ให้เติม แล้วก็มีคำว่าสัตว์ เราจะเติมคำว่าอะไรคะแถวที่ห้า ข้า เนาะคำแรกข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ต่อไปคำที่สองคุณอะไรแน่นอน คุณค่า คุณค่า ต่อไป คำที่สามไม่อะไรคะลูกไม่อะไรสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ เป็นไงคะทำได้ไหม ทันไหมลูกทันไหม เด็กๆดูนะคะคำที่เรานำมาเติมจะเป็นคำ พ้องเสียง เนาะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านพร้อมกันนะคะลูก การละเล่น กาลเวลา กาญจนบุรี ลูกจันทร์ ดวงจันทร์ อัศจรรย์ รสชาติ รถเก๋ง รดน้ำต้นไม้ โอกาส อากาศ ผักกาด ข้าพเจ้า คุณค่า ไม่ฆ่าสัตว์ นะคะคำเหล่านี้ที่เรานำมาเติมเป็นคำพ้องเสียง นะเด็กๆสังเกตดูนะคะแถวแรกคำว่าการเห็นไหมคะลูกการเป็นไงอ่านทั้งสามคำอ่าน การหมด เนาะแต่ทำไมคะลูกเขียน ไม่เหมือนกันความหมายก็ต่างกันใช่ไหมคะ นะแถวที่สองคำว่าจัน นะ เห็นไหมคะลูกสามคำลูกจันดวงจันอัศจรรย์ อ่านออกเสียงคำว่าจันหมด นะคำที่นำมาเติมอ่านออกเสียงจันแต่เขียนเป็นไงคะลูกไม่เหมือนกันและความหมายก็ต่างกันด้วยเนาะแถวที่สามคำว่ารถ นะรถทั้งสามคำรสชาติรถเก๋งรดน้ำต้นไม้ออกเสียงคำว่ารถเหมือนกัน นะแต่เขียนเป็นไงคะต่างกันความหมายก็ต่างกันด้วย นะแถวที่สี่ โอกาสอากาศผักกาดเห็นไหมคะคำว่ากาด นะอ่านออกเสียงคำว่ากาดเหมือนกันแต่เป็นไงคะเขียนไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกัน เนาะแถวที่ห้า ข้าพเจ้า คุณค่า ไม่ฆ่าสัตว์เห็นไหมคะคำว่าฆ่า ฆ่าทั้งสามคำนี้ออกเสียงเหมือนกัน เนาะออกเสียงฆ่าแต่เป็นไงคะเขียนต่างกัน และความหมายก็ต่างกันด้วย นะคะเด็กๆต้องสังเกตดูนะลูกเนาะคำพ้องเสียง นะคะเอาละค่ะในวันนี้เนาะเราคงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะลูกเนาะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าค่อยพบกันใหม่นะคะ เด็กๆคงทันนะลูกเนาะเอาละค่ะสวัสดีค่ะ